ตำบักหุ่งพี่น้อง เอาแต่เช้าเลย ผู้ใดอยากมาเด้อ ตำบักหุ่งสู่หลานกินกับผัดผักบุ้ง ทอดไข่ มาเด้อจ้า ผู้ใดอยาก ผู้ใดอยากเชิญค่ะ ยายนี่ก็สิตำแต่เช้า <laughs> คืออยากแต่มื้อวานนี่ แต่หลานนั่นบ่อยู่มื้อวานนี่ เขาไปเที่ยวบ้านยายเขาเนาะ ย่าก็เลยบ่ได้ตำ <laughs> มื้อนี้พากันอยู่บ้าน อยู่กันซุคน วันหยุดเนาะจ้ะ ก็เลยสิตำ ผู้ใดอยากมาเด้อจ้ะ มาเด้อ ปลาแดกนัวๆ ยายนี่ต้มเอง <laughs> บอกมาแล้วเนาะ น้ำลายเหี่ย คันคิดอยากแล้วมันแซ่บโลดเด้พี่น้อง แนวใดเฮาคิดอยากนะ แซ่บลัดโลด มื้อนี้สิใส่ปลาแดกตอนนำไว้กีก ใส่ปลาแดกเป็นโต ปลาแดกนัวนัวพี่น้อง ข้อยซื้อมาโลละ 80 บาท นัวแฮง พอไปเนาะ พอละ อันนี้ไปตำมื้อเที่ยง มันใหญ่ๆ พี่น้อง นะ ใหญ่ๆ แฮงค่ะ ขูด พอขูดแล้วเนื้อออก ออกดีๆ มันตันพี่น้อง ใหญ่ๆ แฮง ตำเที่ยง ตำมื้อเที่ยงได้อีก เนื้อมันหลาย บักหุ่งมันตัน มันบ่โพงในนะพี่น้อง เขาเอิ้นว่า เบิ่งสิ คือสิได้หน่อย ได้หน่อยแน่นในได้อจ้า <laughs> นี่ก็กินสี่ห้าคนพุ้นล่ะพี่น้อง กินสี่ห้าคนพุ้นล่ะ จัดการตำก่อน เตรียมเครื่องปรุง ของปรุงออกมาให้เรียบร้อย มะขาม น้ำมะขาม ปลาแดกกระปุกนี่บ่ล่ะ ต้มใส่ขวดไว้พี่น้อง นี่ข้อยเอาไว้ข้างนอก มันยังบ่ปูมบ่ฟองบ่หยัง ต้มให้มันสุก ถูกสูตรพร้อม อันนี้ก็เอาใส่ขวด แล้วก็ใส่ขวดอันนี้พร้อมเนาะพ่อพี่น้อง เฮ็ดไว้ ไว้ถ้ากิน มีพริก <laughs> มะเขือเทศกับมะนาว ก็ได้กินแล้วพี่น้อง เท่านี้แหละจ้ะพี่น้อง ตำก่อน แล้วก็จั่งมากินนำกันเด้อจ้า เท่านี้จ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จั่งถ่ายกินนำกันเด้อจ้า